ในนี้เราก็จะเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุย ปลาหมอยักษ์ กบนา แมงดานา ปูนา แล้วก็หอยโข่งคุณผู้ชม ตอนนี้พี่จอนกำลังจะทำโครงการอาหารระยะยาวคุณผู้ชม ยาวจริงๆ กว้าง หก เมตร ยาว ห้าสิบ เมตรคุณผู้ชม เราก็จะล้อมบริเวณนี้ทั้งหมดคุณผู้ชม ผู้ร่วมขบวนการของเราก็มีลุงตีคุณผู้ชม แล้วก็มีผู้จัดการริว ว่าณนาทีนี้เนี่ย ช่วงสถานการณ์โควิด ถึงแม้ว่า
สี่สิบห้าสิบไปแล้ว
งานจะหายาก แต่ผู้รับจ้างก็ไม่มีนะคุณผู้ชม ตอนนี้ริวก็กำลังขุดร่องเพื่อจะถมตะข่ายคุณผู้ชม โครงการก็คือที่ตรงนี้เราก็จะให้เป็นที่เพาะพันธุ์ปลากบ แมงดาปูนา และก็หอยโข่งคุณผู้ชม เป็นที่ฟักแล้วก็อนุบาล เพราะว่าถ้าสัตว์เหล่านี้ฟักเองข้างนอกเนี่ย เขาไม่รอดคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้นกเยอะก็จะจับกินเป็นอาหาร เพราะนั้นเราก็เลยจะต้องล้อมเพื่อให้เขาฟักในนี้อย่างปลอดภัย วิธีการเราก็จะล้อมตะข่าย เพื่อไม่ให้สัตว์ที่อยู่ข้างในนะออกไปได้ แล้วก็ล้อมข้างบนคุณผู้ชม ไม่ให้นกลงมาจับกินพวกปลากบอะไรของเรา เราก็จะเลี้ยงกึ่งธรรมชาติคุณผู้ชม ก็คือจะไม่ปรับอะไรมากมาย ก็จะให้สัตว์อยู่แบบธรรมชาติเลยตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม พักกินข้าวเที่ยงกันก่อนแล้วค่อยมาต่อ
ไปนั่งไหน
มาคุณผู้ชมกินข้าวเที่ยงกัน วันนี้ลาบหมู มีลาบหมูแล้วก็ต้มซุป ส้มตำ กินข้าวเที่ยงอยู่ทุ่งนา ท่ามกลางบรรยากาศหมาเห่าคุณผู้ชม
อืมอืมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดำเนินงานมาเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณผู้ชม ตอนนี้เรามุงข้างบนละ ครึ่งหนึ่งเราก็จะใช้สแลนเพื่อบังแสงแดดให้กับบ่อปลานะคุณผู้ชม
ไม่ยากดอก
และอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตาข่ายไนล่อนเพื่อป้องกันไม่ให้นก บินลงมา ตอนนี้เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วคุณผู้ชม กำลังจะรอบแล้วแหละ เหลืออีกนิดเดียวแค่นั้นเอง ด้านข้างเราก็ปิดอย่างดีนะคุณผู้ชม นกหนูสัตว์ต่างๆเนี่ยที่เป็นอันตรายกับสัตว์เลี้ยงไม่สามารถเข้ามาได้ เราใช้ตาข่ายปิดกั้นอย่างดี ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม เสร็จสมบูรณ์แล้ว กว้างหกเมตร ยาวห้าสิบเมตร คุณผู้ชม ยาวมาก ไม่คิดว่าสามคนจะทำเสร็จ สุดยอดเลย ร้อนแบบว่าระดับไขมันพี่จอนละลายหมดแล้ว แต่นี้เลี้ยงได้เยอะเลยคุณผู้ชม ตรงนี้ก็ เป็นกบคุณผู้ชม ครึ่งบกครึ่งน้ำ กบเราไม่ต้องเลี้ยงไว้ในน้ำตลอดเวลาคุณผู้ชม มันจะได้เป็นธรรมชาติ ไม่เหม็นคาวด้วย แต่ถ้าพอกบตัวอีกหน่อยพี่จอนจะ เอากระชังออกแล้วก็ ปลาก็จะอยู่ในน้ำ กบก็จะกระโดดขึ้นกระโดดลงระหว่างบนบกกับในน้ำ ตรงนี้ก็สำหรับน้ำนองให้ปลาขึ้นมาเล่นและมาวางไข่คุณผู้ชม ส่วนแมงดานาเนี่ยไม่สามารถออกได้คุณผู้ชม เพราะว่า เรากั้นตาข่ายไว้แล้ว เพราะนั้น นี่คือโครงการระยะยาวคุณผู้ชม พันธุ์ปลาหมอยักษ์พี่จอนก็ปล่อยไว้แล้ว ก็เดี๋ยวก็ออกลูกมา เราไม่ต้องได้ซื้อ พันธุ์ปลาบ่อยๆแล้วคุณผู้ชม ถ้าออกลูกมาเยอะๆ เราก็จะตักลูกปลาไปปล่อยบ่อข้างนอกคุณผู้ชม นี่คือ location ในนี้เราก็คาดหวังว่า จะเป็นอาหารของเราอยู่ในนี้คุณผู้ชม อนาคต เราก็จะมีอาหารกินเยอะแยะ ปูนาแมงดานา กบปลา ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมด ก็ เราไม่ต้องไปไหนแล้วคุณผู้ชมอยู่ในนี้เราก็มีเสบียงอาหารพร้อมแล้ว ก็จะเลี้ยงแบบกึ่งๆธรรมชาติคุณผู้ชม ให้เขาอยู่กับธรรมชาติมีหญ้ามีอะไรขึ้นด้วย ก็สำหรับไว้เป็นอาหารนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงกินเองเนี่ย อย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้เร่งโต ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ กว้างคุณผู้ชมกว้างมาก เราใช้เวลาทำสามคนน่ะ ทำสามวันนะคุณผู้ชม เก่งมากเลยอ่ะ ไม่มีใครชมชมเองนะ เก่งมากเลยไม่นึกว่าจะทำเสร็จ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปกติอยู่แล้วคุณผู้ชม แล้วพี่จอนก็ กั้นขึ้นมาข้างบนอีก สเต็ปหนึ่ง ถ้าหน้าน้ำนองอ่ะ ให้ปลาขึ้นมาวางไข่บนนี้ กบมากระโดดเล่นอยู่บนนี้
ขนม
ปิดจ็อบอย่างสมบูรณ์คุณผู้ชม
กุนเชียง อิหยัง
ขอขอบคุณลุงตีแล้วก็ริวนะ ที่ทำให้โครงการนี้เสร็จสิ้นไปอย่างสมบูรณ์แล้ว
ขนมกระจุงกระเทใส่กระตา <laughs> ของเขา เขายัด
ติดตามโครงการนี้ไปยาวๆคุณผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องคนจรจัด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่จอนนะคุณผู้ชม คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ สวัสดีจ้ะ